สวัสดีคร
สวัสดีครัั
บ
บ อยู่ที่ไหนกันครับเนี่ย
ที่
ชายหาดหรือเปล่า
นั่นเลยสิพี่ร้อนจังเลย
พระอาทิตย์ส่องแสงสุดยอด
<laughs> นี่แหละครับผม Chill Chill Barber Café นะครับผม
โอ้โห นี่เขาเปิดมาตั้งแต่ปี 2016 เลยนะ
เนี่ยเดี๋ยวเราไปดูกันดีกว่าว่าข้างในจะเป็นยังไง
ไม่เคย
ตามมาเลยครับผม
BarberBrain สนับสนุนบาร์เบอร์ไทย ไบมี่ Dorco เจมสันคอนเน็กไทยแลนด์ ผลิตภัณฑ์ทำผมทัฟ L Angel
ตอนนี้นะฮะก็เข้าสู่ช่วงช่างโชว์แล้ววันนี้นะฮะเดี๋ยวขอแนะนำตัวอีกสักรอบหนึ่งฮะช่างอะไรครับ
ครับสวัสดีครับชื่อ F นะครับ
ชื่อเอฟวันนี้ตัดทรงอะไร
ครับ วันนี้ก็อาจจะตัดเป็น taper fade นะครับ
Taper fade นะฮะและช่างท่านนี้นะฮะ
ครับ
สวัสดีครับผมช่างการครับ
ช่างการตัดทรงอะไรครับวันนี้
อาจจะตัดเป็นเปิดข้างครับแล้วก็ลากไส้ครับ
ทั้งสองทรงนี้ฮะแล้วเดี๋ยวเรามาดูฝีมือของช่างทั้งสองฮะ ในแบบท่านนี้เนี่ยเส้นผมเป็นยังไงบ้างกับหัวกะโหลกหัวศีรษะ
ลักษณะของลูกผมลูกค้าท่านนี้จะผมจะเป็นเส้นเล็กแล้วก็ตรง
เส้นเล็ก
ก็วันอยู่ว่าจะชี้ยากหรือยาก
ตัดง่ายไหม ตัดยากเหรอ
ครับ
โอ
วันอยู่ว่าจะตัดเสร็จแล้วจะชี้ไหม
้ เดี๋ยวมาดู ช่างการ
ดูช่างการกันครับ
นี่ เฮ้ยช่างการโชว์ไปเลย
<laughs> เขินเขินกล้องเขินกล้องปกติแล้วผมจะไม่ค่อยมีชื่อทรงฮะ
อ๋อไม่ค่อยมีชื่อทรง
ใช่จะเป็นการถามความต้องการของลูกค้ามากกว่าเพราะว่าปกติลูกค้าแต่ละคนก็อาจจะเรียกชื่อทรงไม่เหมือนกันอันนี้ลูกค้าต้องการที่จะเก็บความยาวด้านหลังกับด้านบนไว้เราก็อาจจะแค่ซอยบางนิดหน่อย
อ๋อก็คือเอาความยาวเท่าเดิมแต่ว่าให้มันซอยลงนิดหน่อย
อ่า ใช่ ให้ความเป็น คลื่นๆนี่มันหายไปเฉย
นี่มาดูพี่ต้นมาดูช่างเอฟลองหวีนี่เปิดด้วยเบอร์อะไรฮะ
เปิดด้วยเบอร์4ก่อนครับจะเป็นการ save แล้วจะดูทรงเขาก่อน
อ๋อเป็นเบอร์4 เลยนะโอ้ไป
ๆข้างๆ
ใช่
ไกลเลยนะ
นี้ไม่ต้องขาวมากเนาะ
ครับเปิดก่อนแล้วค่
นี่คือ safe สุดๆเลยนะ
หรือจะขาว
อยลงมาไล่ทีเป็นเทคนิคจากอาจารย์บาส
ฮะเบอร์หนึ่ง อ่า
ก็เดี๋ยวจะ สร้างฐานทรงก่อนครับจะเป็น undercut ไปก่อน
ตั้งหาทรงเป็นกรอบทรง
ใช่ครับ
ฝั่งนี้ก็เปิดแล้วครับ
อันนี้ขึ้นด้วยเบอร์สามครับ
ขึ้นได้เบอร์ 3
เพราะว่าลูกค้าต้องการแบบว่าไม่ขาวมาก
ทางนี้เปลี่ยนฟันรองแล้วเปลี่ยนเป็นเบอร์อะไรแล้วครับตอนนี้
อันนี้ อ่า ตอนนี้เป็นตรงนี้จะเป็นเบอร์หนึ่งแล้วก็เบอร์1.5ครับคือไล่ความนวลขึ้นไปเชื่อมกับเบอร์สามที่ขึ้นไว้เมื่อกี้ครับ ก็ค่อยๆสะบัดสะบัดขึ้นไปครับ ช้าๆไม่ต้องรีบฮะ
อันนี้บอกตัวเองใช่ไหม
ใช่
ไอ้ตรงเนี้ยช่างเอฟผมถามหน่อยเขาดูกันไงหรือว่ากะยังไง
ก็ต้องกล่าวครับว่าอย่างผมก็จะเอาเน้นเป็นขอบบนของใบหู
มีวิธียังไง อ๋อ
เป็นจุดเริ่มต้นแล้วก็ไล่
ขอบบนใบหู
ขึ้นไป
ก็คือ fade ขึ้นไปใช่ไหม
fade ใช่ครับไล่ขึ้นไปครับจากล่างผมจะ fade จากล่างไล่ขึ้นไปข้างบน
ผมสงสัยตรงเนี้ยเวลาเขาเก็บจอยไงอ๋อก็คือไล่จากใบหูดูจุดสังเกตจากใบหู
ครับ ใช่ครับ ใช่ครับ
ก็เป็นการกันขอบครับเก็บลายผมให้เรียบร้อย ลูกค้าต้องการจะเลี้ยงความยาวตรงนี้ไว้นะครับก็เลยอาจจะไม่ได้ตัดอะไรเยอะ แค่ไล่กันลายผมออกเฉยๆใช่ครับ
แค่แต่งนิดหน่อยใช่ไหมครับ ช่างการกำลังใช้ฟันปลาใช่ไหมครับ
ใช่ครับ
เก็บ
เก็บที่มันเป็นคลื่นๆเนี่ยครับ เขาค่อยๆซอยขึ้นไปทีละชั้นทีละชั้น
นี่ช่างการถึงขั้นตอนไหนแล้วครับผม
ก็อันนี้คือข้างล่างเราเสร็จแล้วครับแต่กรณีนี้ลูกค้าต้องการที่จะเลี้ยงความยาวด้านบนไว้
อ๋อข้างบนก็คือไม่ตัดเลย
ไม่ตัดเลยครับแต่ว่าเราก็ต้องมาเช็คนิดนึงว่ามันมีช่อไหนที่มันแหลมๆเกินมาหรือเปล่าแล้วก็
อ๋อแล้วก็เอาออก
อาจจะเล็มปลายๆนิดนึง ไม่ใช่ว่าแบบลูกค้าไม่เอาออกเลยเราก็ไม่ตัดอะไรเงี้ยไม่ได้
นี่ช่างเอฟก็ ละเมียดเลยฮะเก็บตอนนี้เก็บท้ายทอยอยู่
ครับ
เนียนเลยนะ ตรงนี้ก็คือเอาขาวเลยแล้วก็ค่อยไล่ขึ้นไปใช่ไหม 0.5
ใช้ไล่ขึ้นไปครับผม ตัวนี้ก็โอเคใช้ fade ได้ดีเหมือนกันนะครับ
ใช้เฟดได้ดีเหมือนกันเนี่ยสำหรับแบตเตอรี่ทัฟนะตัวนี้ครับที่ช่างเอฟใช้นะฮะ มอเตอร์นะฮะ 7,200 รอบ นี่ บอกคุณภาพนะชาร์จแล้วใช้ได้นานถึง160 นาทีเลยนะ
ตัวนี้ก็ฟันรองเป็นแบบแม่เหล็กเป็นแบบ ยุคใหม่ก็ใช้สะดวกสบายมากแค่เสียบ ปล่อยติดแล้ว
ครับ มันจะดูดติดเข้าไปเลยใช่ไหม
ใช่ครับผมจะมีแม่เหล็กอยู่
เฟี้ยว
แล้วก็ body ก็โอเคสวยครับ
เติมน้ำเข้าไปหน่อยอันนี้น้ำเฉยๆเลยใช่ไหม
อันนี้น้ำเฉยครับน้ำเฉยไม่ใช่น้ำมนต์ถ้าเป็นน้ำมนต์เดี๋ยวลูกค้าจะร้องได้
โอ้ยกรี๊ดแน่อันนี้ด้านบนนี้เราจะทำอะไรกันที่วางแผนไว้
ก็ อาจจะตัดแต่งเป็นแนว two block หน่อยเก็บไล่
ทูบ็อก
layer นิดนิดหน่อยครับแล้วก็
ครับแล้วเอาออกเยอะไหม
อาจจะออกไม่ครับเล็มปลายเก็บทรงไล่ layer แล้วก็อาจจะเซตข้างบน
โอเค ครับ
เดี๋ยวต่อไปจะเป็นการใช้ใบมีดโกนกันขอบเก็บขอบรายละเอียดเพิ่มความคมชัดให้มากขึ้นอีกนิดนึงครับ ครับเรียบร้อยแล้วครับเดี๋ยวต่อไปจะลองเซตทรงให้ลูกค้า
ใช้อะไรบ้างครับเนี่ย
ก็จะเป็นใช้สเปรย์เพิ่ม volume
เป็น sea salt spray
ของทา ของ BarberBrain แล้วก็เป็นแว็ก เซตของ BarberBrain เหมือนกันครับ
โอเค ครับ
เป็นทรงที่อาจจะไม่ต้องเนียบมากใช้เป็น sea salt spray ก็ได้ครับ ค่อนข้างเซ็ตง่ายครับผมหนาแล้วก็อยากโศกแต่ถ้าเกิดใช้ชีวิตประจำวันไม่ต้องเซ็ตอะไรมากเราก็ ฉีด sea salt spray แล้วก็ออกจากบ้านได้เลย
สนับสนุนรายการโดยปัตตาเลี่ยนเลโอ
ตอนนี้นะฮะเราก็อยู่กับพี่ต่ายนะฮะผู้บริหารร้านนะฮะชิวชิวบาร์เบอร์คาเฟ่นะครับจะให้พี่ต่ายแนะนำตัวเองสักนิดนึงนะครับ
อ่าก็พี่ต่ายค่ะเรียกเรียกง่ายๆ
พี่ต่ายนี่เลย
เรียก
แต่แถวนี้เขาส่วนมากจะเรียกป้า
อ๋อ โอ้โหไม่ขนาด
โอ้โหย
<laughs> อ่า
นั้นนะอยากถามว่าเฮ้ยเป็นยังไงมายังไงถึงมาทำร้าน barber
เดิมทีนะคะเปิดเป็นร้านซาลอนตัวเองทำมาก่อน
ครับ อ๋อเป็นร้านซาลอนมา
อ๋อเป็นร้านซาลอนมา
เป็นซาลอนมา
ก่อน
ก่อน
ก่อนค่ะอยู่ไปมาคือหลังจากน้ำท่วมที่ซอยนี้ปี54
โอ้โห
ก็เปลี่ยนผันตัวเองมาก็เปิดเป็นร้านอาหารแล้วอยู่มายุคนั้นก็เลยเริ่มเกิดแบบพวกวินเทจพวกอะไรเริ่มมาเลยไปเป็นคนที่ชอบอยู่แล้วชอบในสไตล์แบบพวกเสริมสวยพวกตัดผมก็เลยผันมา
ใช่ barber บูม อืม ครับ อืม
ทำตรงนี้
นะ
ทำวินเทจ
แล้วพี่มีอะไรเขาเรียกว่า skill barber ไหมมีตัดผมผู้ชายเงี้ย
ไม่มีพี่ไม่เป็นเลย
ไม่มีเลยเอาแล้วเป็นไงมาไงถึงแบบพลิกมาอย่างนี้ได้อะ
ไม่เป็นเลย ก็คือแบบสวนมากพาแฟนไปตัดเราไปนั่งดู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 ทุกวันแล้วก็มาตัดของแฟนทุกวันมาตัดแบบไม่ใช่ทุกวันทุกครั้งที่ตัด
อ๋อ อ๋อ
นั่น
ก็เริ่มแบบหลงรักตรงนี้
อ๋อ
แต่ตัวเองก็ทำไม่เป็นแล้วก็ทำร้านแล้วก็ไปติดต่อจากโรงเรียนกรุงเทพแต่งผมตัวเองก็เข้าไปเรียนด้วยค่ะ
อืม อ๋อไปเรียนด้วย
อ๋อพี่ต่ายเขาไปเรียนด้วย
ไปเรียน ค่ะไปเรียนตัดผมทรงทหารก่อนดับแรก
เออ อืม
อ๋อ
แต่ผมข้างบนช่วงซอยอะไรเงี้ยพี่เป็นอยู่แล้ว
อ๋อใช่ไงก็ซาลอน
พี่อยากได้แค่ปัตตาเลี่ยนอย่างเดียว
แล้วก็ไปเจอกับช่างที่อยู่ประจำตอนนี้เลยหรือเปล่า
ใช่ค่ะไปเกือบทุกรุ่นเลยค่ะ
อ๋อ อืม
<laughs> พอมีคนหนึ่งมา
อ๋อ
อืม
อยู่กับเราแล้วก็เขาเก่งขึ้นเลยแบบพร้อมที่จะไปเปิดร้านเองแล้วก็สนับสนุน
อ่า
อ๋อ
ให้น้องไปเปิดร้านแล้วก็เอาช่างใหม่กลับมาอีกทีหนึ่ง
อืม
ก็แต่เราของเป็นของกรุงเทพแต่งผมหมดเลย
กลุ่มลูกค้าของที่เนี่ยเป็นกลุ่มไหนเยอะที่สุด
วัยรุ่นก็มีแหละแต่ทหารเยอะสุดคือที่นี่จะพิเศษให้ทหาร
อืม อ๋อ
อ๋อ
ตัดหัว100 บาทมาและเริ่มแรกเปิดร้านมาตัด80
อืม
พอเริ่มมีกระเถิบขึ้นมาก็ขึ้น100แล้วก็จะมีตัด10
อ่า
ครั้งฟรี10 ครั้งไม่มีไอ้หนึ่งครั้ง พูดผิด
ตัด10 ครั้งพี่10
สิบครั้งปี
ครั้ง
10 ครั้งปีหนึ่งครั้ง
อ๋อ10 ครั้ง
ครั้งที่หนึ่ง
ไม่มีหมดอายุ
ตอนนี้ก็ยังมีอยู่ใช่ไหมโปรโมชั่นนี้ยังมีอยู่แล้วอย่างนี้ทำพี่ทำพวกอะไรนะที่นี่อ่ะทำพวกเคมีด้วยไหม
มีอยู่ค่ะค่ะ ทำจ้ะ
อ๋อก็คือช่างที่ร้านทำได้หมด
ส่วนมากพี่ทำ
อ๋อพี่ทำ
อ๋อพี่จะไปลุยเรื่องเคมี
ใช่ แล้วก็ แต่ก็สอนน้องสอนทุกคนให้เป็นค่ะเผื่อเวลาเราไม่อยู่เนี่ย
เออเออเออ
น้องมาจากโรงเรียนยังไม่ค่อยเก่งเราจะสอนให้ทุกคนค่ะ
อืม
สอนทำหมด
ทำเป็นยังช่างเอฟ
พี่ต่ายครับขอช่วยบอก concept ของร้านหน่อยครับว่าทำไมถึงตั้งว่า Chill Chill Barber Café ครับ
คือชิวๆนี่คือตรงโจทย์เลยนะคะว่าชิวๆคำว่าชิวๆคือสบายๆเข้ามาที่นี่ก็คือสร้างความเป็นกันเอง
อืม
อ่า
อยู่มาเหมือนเข้ามาเหมือนมีพี่น้องมีเพื่อนเข้ามาคุยได้ทุกเรื่อง
อืม
ไม่ว่าจะเรื่องอะไรคุยได้หมด
ถามพี่ต่ายนิดนึงพี่ต่ายรู้จักBarber Partner รู้จัก BarberBrain ได้ยังไง
อ่าอ่าใช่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 
คำถามสำคัญ
อ่าครั้งแรกเลยพี่เปิดร้านครั้งแรกเมื่อ5
อ่า ครับ
ปีที่ผ่านมา
5 ปีที่แล้วเหรอ
ใช่พี่เปิดมาจะเข้า6 ปี
ครับ
พี่คือชอบเขาเรียกอะไรอะแพ็กเกจมันสวย
อ๋อ packaging อืม
มันดูแบบเข้ากับร้านวินเทจ
อ๋อไอ้ลายหัวกะโหลกนะฮะอ่า
แต่ ใช่ใช่ใช่ค่ะเพราะมีทุกที่มันก็มีแบบหลายๆอันค่ะก็ไปดูเสร็จลองเอามาใช้ดู
ครับ อ่า
ครั้งแรกเลยใช้ตัวสีส้ม
อ่า
เจลแล้วก็ตัวสี
อ่าเป็น pomade
ดำ pomade สีดำ
ตัวสีส้มตัวไหนครับตัวสีส้ม
<laughs> สีส้มเนี่ย
นี่ตัวนี้ใช่ไหมที่รู้จักจากตัวนี้เลย
อ่าใช่จากตัวนี้ก็คือตัวนี้ออกมาคือมันตอบโจทย์แบบใช่มันเข้ากับแบบร้านแล้วมันก็ดูแบบเอามาวางมันก็ดูแบบดูดีแต่พอลองใช้จริงๆใช้ดีแล้วก็อยู่แล้วกลิ่นหอมติดทน
อ๋อ pomade ตัวนี้ อืม อ่า ครับ อ๋อก็คือรู้จักจาก
คือ
product ก่อน
product ก่อนตอนนี้ก็ยังไม่ได้ติดต่อจากบริษัทโดยตรงไปซื้อที่ร้านมา
อ่า อ่าอ่าอ่า ครับ
เดือนหนึ่งหมดประมาณ4หรือ3โหล4โหลได้
โอ้
โอ้โห
แล้วลูกค้าใช้เยอะแล้วช่วงนั้น vintage ใช่ไหมคะ
vintage ใช่ใช้กันเยอะอะ pomade อะแบบ
ทรงแบบ เซ็ตทรงค่ะใช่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 ทุกอย่างใช่เรียบๆค่ะ
เรียบๆอะนะเรียบๆแป้ๆกันแบบต้องใช้เยอะ
แล้วก็เน้นบอกทั้งขายแล้วก็ช่างที่ร้านอยากใช้เท่าไรใช้ไปเลย
เออเออเออ อื
เพื่อให้
อืม
ม
ลูกค้าได้ใช้แล้วก็แบบดูทรงแล้วผลลัพธ์กลับมาก็คือแบบดีมาก
Barber Partner ก็จะได้สิทธิประโยชน์อะไรต่างๆมากมายแหละนะอย่างที่พี่ต่ายเข้ามาก็จะมี
อืม
ในส่วนเรื่องของการตลาดถ่ายรายการมี
อืม
อีเวนต์อย่าง Barber Festival นะฮะรวมไปถึง Barber Cup
อืม อืม
ที่เราจัดงานกันทุกปี
ใช่ใช่
นะครับผมรวมไปถึงการฝึกอบรมด้วยนะฮะถ้าเกิดช่างที่ร้านเนี่ยอยากได้ความรู้อะไรเพิ่มเติมก็สามารถที่จะเรียนรู้ได้ที่สถาบันของ
นะครับผม
BarberBrain
สนับสนุนรายการโดยไบมี่ดอร์โก
แนว street หรือ modern ครับ
street ค่ะ
ทำสีหรือตัดผมครับ
ตัดผมค่ะ
ชอบตัดหรือชอบ fade ครับ
fade ค่ะ
ตามใจช่างหรือตามใจลูกค้าครับ
ตามใจลูกค้าค่ะ
ธรรมดาหรือหรูหราครับ
หรูหรา
ฮิปฮอปหรือร็อกครับ
เอ้ยสองอย่างได้ไหม
แต่งตัวชิวๆหรือจัดเต็ม
<laughs> ชิวๆค่ะ
เที่ยวทะเลหรือปีนเขา
ทะเลค่ะ
เวลาเมาเมาเพ้อหรือเมาหลับครับ
เมาหลับค่ะ
เบาๆหรือยันเช้า
ยันเช้าค่ะ
สนับสนุนรายการโดย BarberBrain
และในช่วงสุดท้ายนี้นะฮะเราก็ไม่ได้มามือเปล่านะครับผมจากการที่มาเยี่ยมเยียนร้านนี้ชิวๆบาร์เบอร์คาเฟ่นะฮะแล้วก็ได้มาเจอกับพี่ต่ายแล้วก็ช่างทั้งสองท่านนะฮะเราก็ต้องขอบคุณขอขอบคุณก่อนนะฮะที่ให้
ใช่ครับผม เบน ขอบคุณ
ค่ะขอบคุณ
เรามา
ครับ
ค่ะขอบคุณค่ะ
เยือนนะครับนะฮะแล้วก็ที่ขาดไม่ได้นะฮะเราไม่ได้มามือเปล่านะครับนี่เรามีดอโก้นะฮะเป็น gift set จากดอโก้ผลิตภัณฑ์ใบมีดคุณภาพจากเกาหลีครับมอบให้พี่ครับขอบคุณครับ
ค่ะได้ค่ะขอบคุณค่ะ
และยังไม่หมดอีกเท่านั้นนะครับผมก็ยังมีนะครับตัว Truff นะครับมอบให้ด้วยนะครับแล้วก็นี่ครับผม
ค่ะมาค่ะ
ของ BarberBrain ครับผม BarberBrain สนับสนุน
ครับ
Barber ไทยครับ
ค่ะ
และที่ขาดไม่ได้นะฮะสปอนเซอร์ดีๆของเรานะครับ Jameson Connect Thailand นะฮะที่สนับสนุนรายการของเราด้วยนะครับผมสุดท้ายนี้ครับพี่ต่ายครับอยากจะให้พี่ต่ายฝากร้านนิดนึง
ค่ะ อ่ะ
อยู่แถวไหนช่องทางการติดต่ออะไรยังไง
อ่าอยู่พหลโยธิน58นะคะอยู่แยก29นะคะเขตสายไหมวันคู่จอดฝั่งตรงข้ามร้านนะคะวันคี่จอดหน้าร้านได้เลยค่ะ
ขออนุญาตนะ
Facebook เป็นเพจของชิวชิวบาร์เบอร์คาเฟ่ค่ะแล้วก็มีเบอร์โทรก็ได้ค่ะ0875088807โทรมาช่างรับสายค่ะเปิดทุกวันค่ะไม่มีวันหยุดค่ะ
เปิดทุกวันไม่หยุดด้วยขยันสุดๆ
9 โมง
<laughs> อ่ะสุดท้ายนี้ครับพี่โต้
โอเคครับผมสุดท้ายนี้นะครับก็ขอฝากคลิปของเราไปด้วยนะครับผมแล้วก็ขอฝากติดตาม YouTube นะครับ BarberBrain TV นะครับแล้วก็ Facebook ของเรา BarberBrain pomade Official ครับ EP หน้าเราจะไปที่ไหนฝากติดตามด้วยนะครับผมสำหรับวันนี้ขอบคุณมากครับ
สวัสดีครับ
ครับ
สวัสดีค่ะ
บาร์เบอร์เบน
BarberBrain สนับสนุนบาร์เบอร์ไทย สนับสนุนรายการโดย BarberBrain เจมสันคอนเน็กไทยแลนด์ไบมี่ Dorco Tough Thailand L Angel